สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับนะครับก็ วันนี้นะครับก็มาในคลิปที่สองของวันนี้นะครับคลิปแรกเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าผม ให้เพื่อนๆดูเหรียญ สองสีนะครับนะครับเหรียญสองสี ชนิดราคาสิบบาทนะครับนะครับนะครับ ซึ่งเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับพระเศียรเล็กนะครับนะครับ คลิปนี้นะเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตพูดถึง เหรียญกระษาปณ์หมุนเวียนนะครับ นะครับชนิดราคาสองบาทนะครับสีเงินนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งบางปีพศนะครับ บางปีพศนะครับ นักสะสมกำลังให้ราคาสูง แล้วก็เป็นที่ นิยมนะครับในกลุ่มนักสะสมกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะมาพูดถึงเหรียญ กระษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคาสองบาทนี้นะครับ ผม ขอย้ำเหมือนเช่นเคยเลยนะครับเพื่อนๆว่า ช่องผมนะครับเป็นเพียงช่องที่ให้ข้อมูลถึงเหรียญแต่ละชนิดราคานะครับ เหรียญบล็อกต่างๆนะครับความหายากปีพศ ที่ผลิตน้อยนะครับนะครับแล้วก็รวมถึงธนบัตรนะครับลักษณะของธนบัตรต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการอัปเดตนะครับ ถึงราคาที่นักสะสมเล่นหากันในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับ แล้วก็ ย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่นะครับวันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะครับกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพื่อนๆพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งประเทศไทยเรานะครับก็ยังเจอกับปัญหาด้านการเมืองอยู่นะครับนะครับนะครับ ซึ่ง จำนวน ของผู้ที่ชุมนุมเพื่อ เรียกร้องสิทธินะครับประชาธิปไตยนะครับก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับมีทั้ง พนักงานนะครับนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับนะครับชาวไร่ชาวนานะครับแล้วก็รวมถึงนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจนะครับสสนะครับ แล้วก็นิสิตนักศึกษานะครับนะครับที่ปัจจุบันร่วม ร่วมออกเสียงแล้วก็ ร่วมเข้าชุมนุมนะครับเพื่อเรียกร้องสิทธิ ประชาธิปไตยนะครับเพื่อนนะครับซึ่ง ม็อบนะครับบางจังหวัดนะครับก็เจอการปะทะนะครับการปะทะกับ ฝั่งตำรวจหรือว่าทหารเข้าไปนะครับนะซึ่งค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับนะเพราะว่าเจอทั้งกระสุนจริงนะครับกระสุนยางนะครับแล้วก็แก๊สน้ำตารวมถึงการฉีดพ่นน้ำนะครับกระแทกใส่ผู้ชุมนุมนะครับนะครับนี่ก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงนะครับยังไงก็ ระมัดระวังนะครับนะครับระมัดระวังกันนะครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาพูดถึงเหรียญนี้แล้วกันนะครับ เหรียญ อ่ากระสาบหมุนเวียนนะครับ สกุลเงินบาทไทยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ อ่าเป็นโลหะสีเงินนะครับเพื่อนๆโลหะสีเงินนะครับโลหะสีเงินนะครับ อ่าเหรียญสองบาทนี้นะครับนะครับเป็นสกุลเงินบาทไทยที่ ใช้ในอ่าประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็ อ่า มี ชุดด้านหน้านะครับนะครับ เป็น พระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับ ในรัชกาลที่เก้านะครับนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์นะครับ ก็คือรัชกาลที่สิบของเรานะครับ เพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็ ความแตกต่างก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็เหรียญสองบาทมีสองสีนะครับ ก็คือสีเงินแล้วก็สีทองนะครับ เพื่อนๆสีเงินและสีทองนะ นะครับ ในรัชกาลที่เก้านะครับ ก็จะเป็นพระปรางวัดสระเกศนะครับนะครับ แต่ถ้าเป็นของรัชกาลที่สิบนะครับ ก็จะเป็น อักษร ปรมาภิไธยนะครับวปรนะครับ ประจำพระองค์นะครับนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็มาพูดถึงรายละเอียดกัน นี่นะครับเพื่อนๆเหรียญที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ เพื่อนๆลองหยิบขึ้นมาดูตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพเป็นคลิปสั้นให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ อ่าจะมีตัวติดผลิตน้อยนะครับ อยู่ทั้งหมดสิบลำดับนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นที่ผมจะมาพูดถึงสิบลำดับนะครับอ่าผมจะบอกว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ โลหะสีขาวนะครับนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับอ่า มี พระบรมนะครับ พระบรมบรรพตวัดสระเกศนะครับนะครับ แล้วก็ ที่ผมจะให้เพื่อนๆดูก็คือเป็นปีพศสองพันห้าเอ้ยสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ แล้วก็สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ ซึ่งเป็นตัวติดผลิตน้อยนะครับ เป็นแบบเก่านะครับ ตัวติดผลิตน้อยนะครับ แล้วก็มีการประกาศใช้นะครับ ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ เป็นต้นมานะครับ แล้วก็ ราคาหน้าเหรียญก็คือสองบาทนะครับเพื่อนๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดอ่ะขออภัยครับ สี่จุดสี่ นะครับ กรัมนะครับนะครับ ชนิดของเอ่อชนิดของเหรียญนะครับก็คือ อ่าเป็น อ่า โลหะนะครับ โลหะนะครับ โลหะเหล็กชุบนิกเกิลนะครับนะครับ นะครับ เป็นเหรียญมนนะครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเพื่อนๆนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับ มีจำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่ หกสิบ ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ปีพศสองพันห้ ร้อยสี่สิบเก้า มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับ เจ็ดล้านนะครับ แปดแสนนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ นะครับ นะครับ อ่า เครดิตที่ผมให้เพื่อนๆ อ่า ไป นะครับ ก็คือเป็นเครดิตจาก อ่า หนังสือนะครับ หนังสือ อ่า หนังสือกษาปณ์นะครับ เมืองสยามนะครับ นะครับ แล้วก็หนังสือคู่มือสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็เหรียญกษาปณ์ อ่า ไทยในรัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อนๆ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาขอพูดถึงตัวติดผลิตน้อยนะครับ เพื่อนๆ ตัวติดผลิตน้อยนะครับ สิบ สิบ ลำดับนะครับ จำนวนการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ อ่า ชนิดราคา สอง บาทนะครับ นะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ตัวติดผลิตน้อยนะครับ หายากแล้วก็มีราคานะครับ ก็คือ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ มีจำนวนการผลิต อ่า เพียงแค่ สามล้านนะครับ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ซึ่ง อ่า น่าจะเป็น เป็นเหรียญสีทองนะครับ เป็นเหรียญสีทองนะเพื่อน อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นเหรียญสีทอง ซึ่งเหรียญสีเงินกับ อ่า เหรียญสีทองจะมีความต่างตรงที่พระ พระเศียรนะเพื่อนๆ พระเศียร พระเศียร เพราะว่า อ่า พระ อ่า สีทองจะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับ สีทองเป็นพระเศียรใหญ่ ส่วนสีเงินเป็นพระเศียรเล็กนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ แล้วก็ อ่า ถ้าแบบเก่าก็จะเป็นสีเงินนะครับ ผลิตจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปัจจุบันก็นักสะสมก็เล่นหากันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับ เอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดมาให้เพื่อนๆดูหน้า บนโต๊ะละกันนะครับ บนโต๊ะนะครับ ก็คือลำดับแรกก็คือเป็นเหรียญสีทองนะครับ เป็นเหรียญสีทองนะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ นะครับ แล้วก็มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สามล้านสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ นะครับ ลำดับที่สองนะครับ ลำดับที่สองก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ แล้วก็เป็นสีทองนะครับ เพื่อนๆ ก็มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ อ่า สิบล้านนะครับ สี่พัน เหรียญนะครับ นะครับ แล้วก็ ลำดับที่สามนะครับ ลำดับที่สามนะครับ ที่ผมบอกไปก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ลำดับที่สี่ไล่ลงมาก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ นะครับ เพื่อนๆ ครับ แล้วก็ลำดับที่ห้าก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ห้าสิบสาม เดี๋ยวผมมีให้เพื่อนๆดูนะครับ สีทองนะครับ ไล่ลงมาลำดับที่หกนะครับ อ่า เดี๋ยวขออภัยนะครับ ลำดับที่ห้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ มีจำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะครับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับ นะครับ เป็นตัวติดผลิตน้อยลำดับที่ห้านะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับเป็นตัวติดผลิตน้อยนะครับสิบลำดับนะครับเพื่อนๆที่ผมอธิบายไปนะครับ นะครับ ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับสำหรับ เหรียญนะครับ กษาปณ์หมุนเวียนในยุครัชกาลที่เก้านะครับซึ่ง มีถึงสองสีนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับก็ เหรียญสีเงินก็เป็นพระเศียรเล็กนะครับส่วนเหรียญ ส่วนเหรียญสี ทองก็คือพระเศียรใหญ่นะครับเพื่อนนะครับ นะครับใครมีก็เก็บสะสมไว้นะครับเพื่อนๆเก็บลองเก็บสะสมไว้นะครับเพราะว่าอนาคตเหรียญเหล่านี้มีราคานะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปลงบ่อยสักเท่าไหร่นะครับนะครับเพื่อนๆเพราะว่า อ่า อ่าบางบางช่วงนะครับก็ พอดีไม่สบายนะครับไม่สบายแล้วก็อ่าอาจจะทำ ทำคลิปลง ไม่ทันนะครับนะครับนะครับก็ขออภัยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะครับ แล้วก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับบางจังหวัดก็เจอวิกฤตน้ำท่วมนะครับเพราะว่าอ่า อ่าเจอปัญหาเรื่องฝนนะครับแล้วก็พายุเข้านะครับ ก็บางจังหวัดบางพื้นที่ก็เจอน้ำท่วมบางพื้นที่ก็ประสบกับปัญหาด้านการเมืองนะครับ บาง พื้นที่ก็เจอปัญหาเรื่องโควิดนะครับนะครับก็ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะครับนะครับนะครับสู้ๆแล้วกันนะครับอ่า แล้วก็ รวมถึง เรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการทำมาหากินนะครับยังไงก็ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็ววันนะครับนะครับก็ ยังไงก็ น่าจะเศรษฐกิจไทยบ้านเราน่าจะฟื้นตัวในได้ในไม่ช้านะครับถ้าเกิดผ่านช่วงวิกฤตเรื่องการเมืองไปนะครับนะครับเพื่อนก็ยังไงก็สู้ๆนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเอาเป็นว่าผม ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับนะครับยังไงก็ติดตามดูแล้วกันนะครับส่วนเรื่องราคานะครับราคานะเพื่อนๆสามารถ เช็คได้ในเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็ช่องของแต่ละเพจแต่ละช่องแต่ละร้านที่ รับซื้อนะครับนะครับนะครับยังไงก็ ลองดูนะครับเพื่อนๆลองดูครับสวัสดีครับ